遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
เพื่อจัดการหยุดยั้งการคืนชีพของกิวมาโอ ซันมุสึชิน จึงสั่งให้พวกเกนโจ ซันโซ โกคู โกโจ และฮักไข่ทั้งสี่คน เดินทางสู่ทิศตะวันตกในทันที
อืมหมดซะแล้ว โกคูหยิบเบียร์มาให้หน่อยสิ
ว่าไงนะฉันไม่ใช่เบ๊ของนายนะ
อะไร ฮะนี่คิดจะหือกับฉันหรือไงเจ้าลิงจิ๋วเอ้ยฮะ
เฮ้ยแล้วมีอะไรเปล่ากับปะลามก
เอาไง
อ่าคิดว่าฉันกลัวนายหรือไงมาเลยเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น
อะอย่างนั้นเหรอหุบปากไปเลยนะนั่นมันคำพูดฉันเอามาใช้ทำไม
เฮ้ย
ลองดูไหมเล่าจะลามกเอ้ย
พวกแกนั่งเงียบๆกันไม่เป็นหรือไงแล้วอยากจะลงไปเดินเล่นกันนะฮะ
ฮะ
เฮ้ย แหมก็น่าจะลองดูเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้จะกัดกันไปถึงไหน
<laughs> เอาหน้าเอาหน้าอีกเดี๋ยวก็มองเห็นตัวเมืองแล้วล่ะครับดูท่าวันนี้เราจะได้นอนในที่ที่หลังคาคุ้มหัวกันสักทีนะครับเนี่ย
ทิศตะวันออกกับตะวันตก ทั้งสองฝ่ายต่างเริ่มเคลื่อนไหว หนึ่งสู่ตะวันขึ้น อีกหนึ่งสู่ตะวันลับ
มีรายงานมาจากซันบุสึที่โชอันขอรับ ท่านคันเซองโบสสึ โลกเบื้องล่างเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
ทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อห้าร้อยปีก่อน ตั้งแต่เมื่อตอนนั้น
ตอน ผู้นำทางสู่โยมิ First Game โอ้ยเมืองนี้มีอะไรอร่อยๆกินมา หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นมันของข้านะ อย่ามาทะลึ่งชุบมือเปิบดิ เอามา เอามาดิเฮ้ย
เฮ้อ แน่จริงก็คีบให้ได้สิถ้ามีปัญญาทำได้แล้วก็นะ
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนเลยหรอกให้เอามายังไงเล่า เอามา
ลองดูสิเอาเจ้าลิงจิ๋ว
แล้วก็
กินกันเงียบๆไม่ได้หรือยังไงเจ้าพวกบ้า
เอ้ยเอาสิเอาสิสิมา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 
อยากตายกันหรือไง
ร่าเริงกันจังนะคะ
ไม่อิ่มจังเลยครับ อาหารพวกนี้คุณโฮเมเป็นคนทำทั้งหมดเลยเหรอครับ
เฮ้ย
เออ ค่ะ
จริงเหรอ อร่อยสุดยอดเลย ข้าไม่เคยกินของอร่อยขนาดนี้มาตั้งนานแล้ว Thank you นะ
เออ เออ เออฉันน่ะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกค่ะ
แล้วความเคลื่อนไหวของผู้ในแถวๆนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นยังไงหรอกนะ ก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานเมืองนี้ก็เคยมีพวกภูตอาศัยอยู่ร่วมกันตามปกติ แต่ละวันหนึ่ง พวกนั้นก็พากันหายตัวไปหลังจากที่เพิ่งกินคนในเมืองไปได้สักสิบคนแล้ว
พวกผู้ในเมืองนี้ก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเลย คงเป็นตามที่ท่านสมุสึบอก ความวิปริตได้ครอบคลุมไปทั่วโทเกนเคียวแล้วการพังทลายของสมดุลในตัวพูด สภาพการเลวร้ายฮะ
ฉันเกลียดพวกพูดพวกนั้นที่สุดเลย พวกนั้นฆ่ามนุษย์อย่างเรา การที่จะอยู่ร่วมกัน กับพวกนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก
โอเม ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะในกลุ่มคนที่โดนพวกภูตกินไปนะมีเพื่อนของเด็กคนนี้อยู่ด้วย
ยังไงก็ตามจากเรื่องเมื่อครู่นี้ พวกมนุษย์ค่อนข้างจะหมดความมั่นใจในตัวตนของพูดแล้วนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิสำหรับคนทั่วไปที่ไม่รู้สาเหตุของความวิปริตก็คงมองได้แค่ว่าพวกพูดได้แสดงสันดานดิบออกมาเท่านั้น
นั่นสิถึงจะขอให้ทำความเข้าใจมันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดี
โกโจยังไม่เท่าไหร่ แต่ผมกับโกคูหากไม่มีเครื่องนี้ควบคุมพลังคงเดินไปตามถนนไม่ได้แน่นอนเลยล่ะครับ
ว่าแต่เจ้าโกคูมันหายไปไหนของมันเนี่ย
ก็คงจะไปหาอะไรกินตามภาษามันละมั้ง
หืม
ขอบคุณนะคะ อุตส่าห์มาช่วยผ่าฟืนให้
ฮ่าโกคูซะอย่างเท่กว่าพวกซันโซอยู่แล้ว
ดีที่พวกคุณไม่ใช่พวกผู้สี่ตนตามข่าวลือนั่น
พวกผู้สี่ตนเหรอ
ฉันน่ะเห็นมากับตาเลยค่ะ ตอนที่เพื่อนของฉันกำลังถูกพวกพูดฆ่า เพราะงั้น การที่มนุษย์กับพูดจะมาอยู่ร่วมกันก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ทุกๆคนในเมืองก็พูดกันแบบนั้น คุณโกคูเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่หรอก ที่จริงแล้วคือว่าฉันน่ะ ฮะ
ทำไมล่ะคะ ต้องให้ทุกคนตายไปหมดก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
เออ ก็
พวกเราน่ะไม่ควรจะเปิดเผยตัวตนจะดีกว่านะ เพราะการที่เราบอกพวกเขาไปก็มีประโยชน์หรอก
ฉันรู้แล้วนะ พวกนางระบำในเมืองหรือไง
หึ
โอ้โห
นางระบำงั้นเหรอ
พวกสาวๆพวกนั้นเจ๋งเป็นบ้าเลยให้มาเต้นบนเตียงข้าหน่อยจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหต้องการพอดี
เด็กๆจะทำตามนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องห้องพักคืนนี้จะเอาไงอะซันโซ เห็นโฮเมเขาบอกว่ามีแต่พวกมากันเป็นกลุ่มก็เลยเหลือแต่ห้องเดียวอ่ะ
อืม ก็นั่นน่ะสิ พวกเราเองก็ไม่รู้ได้ว่าเจ้าพวกพูดจะจู่โจมมาเมื่อไหร่ ถ้าพวกเราได้อยู่รวมกันก็จะดีที่สุดแต่จะว่าไปฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าพวกแกตอนนอนซะด้วยสินะตัวใครตัวมันดีกว่า
ว่าไงว่าตามกันสิ
แหมทุกคนนี่รับผิดชอบต่อตัวเองจังเลยนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ท่านโคไกจิค่ะ ท่านทิศตะวันออกมีความเคลื่อนไหวค่ะ
ข้ารู้แล้วล่ะ จะไม่ให้มาเกะกะ เตรียมตัวเดินทางไปที่ทิศตะวันออกได้
รับทราบแล้วค่ะท่านโคไกจิ
เพื่อท่านแม่แล้ว ข้าจะต้องทำให้ได้ ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาขวางพวกเราได้ ไม่ว่าหน้าไหนก็ตาม โอ้เมนี่ก็ดึกแล้วไปเข้านอนก่อนเถอะลูก
อืมเธอค่ะอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว ฮะ ฮะ
เยอะ
อืม
เฮีย
เจ้าหมูน้อย
อ๋ออ๋อไอ้แกเดี๋ยวก็ฆ่าซะหรอก
แกพูดถึงใครกันแน่ล่ะลองเบิ่งตาดูสิว่าใครจะโดนก่อนกันแกรับงานมาจากใครผู้ที่ฝ่าฝืนก่อความวุ่นวายอยู่เบื้องหลังมันเป็นใครกันแน่
ใครจะบอกแก
หูเรียวแหลมแถมมีรอยสักดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่มนุษย์บอกมาสิว่าใครที่เป็นคนส่งพวกแกมาทำเรื่องแบบนี้กัน
อี
จะบอกหรือไม่บอก ปืนของฉันไม่ได้มีไว้แค่ขู่เท่านั้นนะพูดมาให้สิบวินาที แปด
เฮ้ยเอาหุ้ยว้าเฮ้ย เมื่อกี้มันแค่สองวินาทีเท่านั้นเองนะ
อี หนวกหูนะ บอกมาแล้วเข้า
เดี๋ยวก่อนสิใครอยู่เบื้องหลังข้าไม่รู้หรอกนะ พวกข้าแค่ทำตามคำสั่งของท่านโคไกจิเท่านั้น
โคไกจิเลย บุตรคนเดียวที่เกิดจากกิวมาโอกับเจ้าหญิงราเซสึน่ะเหรอ ตั้งแต่กิวมาโอถูกจัดการไปเมื่อห้าร้อยปีก่อน ได้ยินมาว่าเป็นยอดบุรุษที่เก่งทั้งทางยุทธและทางเวท แต่ชายคนนั้นคนเดียวไม่น่าจะมีความรู้เรื่องเวทขนาดนั้นได้ ถ้างั้นจะต้องมีใครที่มีความรู้เรื่องคืนชีพกิวมาโออยู่อีกแน่นอน
แต่ว่านะจะมายืนอยู่แบบนี้ดีเหรอ
ว่าไงนะ
เพราะแต่ละห้องเขาได้ส่งพวกนักฆ่าไปแล้วนะสิป่านนี้พวกเพื่อนๆของเจ้าน่ะคงจะเน่าไปแล้วอะ
ฮะ แล้วมันยังไงล่ะ เขาไม่ใช่คนดีถึงขนาดไปห่วงคนอื่นตอนนี้หรอกนะรู้ไว้ซะด้วย เอ้า เฮ้ย
ใช่แล้วล่ะไม่จำเป็นต้องไปห่วงคนอื่นหรอก เพราะเจ้ากำลังจะตายอยู่แล้วนะ
อ๋อ โฮเม
ข้าจะไม่ให้พวกเจ้าไปทางทิศตะวันตกแต่จะให้ไปโลกแห่งความตายแทน แน่นอนว่าพวกเจ้าทั้งสี่คนนั่นแหละที่ต้องตาย
ใครอ่ะ
ข้าเป็นพวกกลุ่มนางระบำที่มาพักอยู่นี่ นอนไม่หลับก็เลยแวะมาหาพี่ชายหน่อยหวังว่าคงไม่ว่ากันนะ
ถ้าบนเตียงแล้วก็ได้เลย หืมนั่นมันเสียงอะไรกันเหรอ
จะเสียงอะไรก็ช่างมันเถอะนาตอนนี้เรามาทำเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่านะ
นั่นสินะ แต่ว่า เล็บเธอน่ะหัดตัดมันซะบ้างก็ดีนะ เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมถึงรู้ได้ล่ะ
ฮะ
ก็ในข้อมูลบอกว่าหลอกด้วยผู้หญิงได้ง่ายๆนี่นะ
โอ้แย่หน่อยนะ ข้ามันเรื่องมากเรื่องผู้หญิงซะด้วยสิสาวน้อย
แหมมาโจมตีกันตอนนอนแบบนี้ที่บ้านคงสั่งสอนมาไม่ดีนะสิครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะฮักใคร เอ้าเอ้านี่ มันส่งมาที่ห้องของนายด้วยสินะเนี่ย
ผมไม่เป็นไรแล้วโกคูและซันโซล่ะครับ
ซันโซอยู่ห้องไกลโกคูอยู่ห้องข้างๆนี่
อ๋อ
อ๋อ อ๋อโห
เป็นไรหรือเปล่าโกคู
อะไร แล้วเวลาเข้าเช้าแล้วงั้นเหรอ
เออเอ้ยยังครับ <laughs> เสียใจด้วยนะครับ
ในหัวเจ้านี่มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเหรอเนี่ย
ฉันจะนำทางไปสู่โลกแห่งความตายให้เอาไหมล่ะ หลวงพี่เกนโจซันโซ
แกจะมีปัญญาทำได้ไหมล่ะ ถ้าว่าแกไม่มีตัวประกันป่านนี้แกเสร็จฉันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พยายามไปก็เปล่าประโยชน์นะ หรือว่าอยากให้ฉันลงมือกับเด็กคนนั้นก่อน
อย่านะ แกไม่ตายดีนะ
<laughs> ตาสวยดีนี่มันน่าเสียดายเกินไปสำหรับมนุษย์นี่ เห็นเขาบอกกันว่าถ้าได้กินเนื้อพระบารมีสูงจะอายุยืนสินะ ลองเป็นผู้มีศักดิ์สูงสุดอย่างซันโซด้วยคงทำให้ไม่แก่ตายเลยละมั้ง พอมาดูใกล้ๆหน้าตาก็หล่อไม่เบาเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
แต่พอได้เห็นใกล้ๆแล้วเห็นตีนกาเพียบเลยนะครับคุณป้า
เอ้ยหน่อยฉันนึกวิธีจัดการกับแกได้แล้วจะทำให้เป็นเนื้อสับซะเลย
เอ่อ
อืมอย่าไปกินหลวงพี่คนนั้นเลยดีกว่านะมันทั้งแข็งทั้งเหม็นเลยนะ
ลองเป็นคนจะผัดหรือจะต้มมันก็ไม่อร่อยหรอกครับ
อ่า
ฉันไม่ขอบใจแล้วนะ
ไม่อยากได้อยู่แล้วแต่นี่ต้องใช้คืนไม่ใช่หรือไง
นั่นมันชัวร์อยู่แล้ว
นี่อย่าทำเป็นได้ใจนะตราบใดที่ยังมีตัวประกันอยู่พวกแกก็ทำอะไรไม่ได้
งั้น
ฮะ
ขอคืนเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้น่ะตัวประกันก็ปลอดภัยแล้ว เรามาสู้กันอย่างยุติธรรมเถอะครับ
จัดการพวกมันซะเจ้าพวกบ้าเล่นจับคนทำอาหารเก่งๆแบบนั้นไปเป็นตัวประกันได้ไงอย่า ลองสารพัดนึก ย่า
โอ้โหเยี่ยมมากเลย ถึงใจไหมล่ะน้อง
ตาฉันบ้างนะ ถ้าไม่ตาย ปราบแมลงร้าย
น้อยหน้าไหนก็ไม่ได้เรื่องสักตัว
เมื่อกี้ขอบใจมาก แต่ดอกเบี้ยแพงหน่อยนะ
อย่าหยามกันให้มากเลยนะเจ้าหนุ่มตาห้อย
เออหรือว่ามันจะ
ขยายร่างใหญ่ครับ
หยอยถ้าจะไม่อร่อยแฮะ
ดีแล้วแกที่คิดเรื่องแบบนั้นได้อะนะ
อะ
อ๋ออ๋อ
อะ
เจ้านี่กัดไม่ขาดนะ
ฮะ เราเปลี่ยนร่างเป็นพูด
เอ้
พลังเลยสูงงั้นเหรอ
ย
อ้าวตื่นแล้วเหรอครับ ขอโทษนะครับที่ลากเข้ามาเอี่ยวด้วยอ่ะ
ขาดแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรนะโฮเม
คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ
ปืนนี่คงเป็นของคุณสินะครับ
อ๋อ ผมทำตกเอาไว้เองต้องขอบคุณนะครับ ฮะ
นั่นมัน
นั่นมัน
ทั้งที่เป็นมนุษย์แท้ๆ
ฮะ
อย่ามองนะโฮเม่
เฮ้ยกินพวกเดียวกันเฉยเลย
มันกำลังกินเพื่อเอาพลังพูดมาประสานบาดแผลนะครับ
กินผู้ชายด้วยงั้นเหรอสมกับเป็นแมงมุมสาวจริงๆเลย
ไปซะเถอะพวกแก อย่านะ
คุณโกคู
ทำไม ทำไมพวกแกต้องไปช่วยพวกมนุษย์ไร้ค่าพวกนั้นด้วยฮะ แล้วจะว่าไป พวกแกเองก็เป็นภูตไม่ใช่เหรอ
โกหก คุณโกคูก็เป็นภูตด้วย เป็นพวกภูตที่คอยฆ่าและจับพวกเรากินน่ะเหรอเรื่องนี้ ไม่จริงใช่ไหม
เออเออ
ไม่จริงใช่ไหม โกหกใช่ไหม โกหกฉันมาตลอด โกหกโกหก โกหกฉันมาตลอด
ไม่ใช่นะพวกฉันอะ
จะไม่เชื่อใจพวกแกอีกแล้วพวกภูต
อ้า
โกคู แกเฮ้ย
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะนะ ฮะเฮ้ย ทำไมแกยังช่วยพวกมันอีกทั้งที่แกเป็นภูตแท้ๆทำไมไปเข้าข้างมนุษย์พวกนั้นหนวกหูนะ จะเป็นมนุษย์หรือว่าภูต เรื่องจิ๊บจิ๊บพวกนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ ขอแค่ ข้าวมันอร่อยก็พอเท่านั้นแหละเข้าใจป่ะ Thank you นะ
คุณโกคู
อืมลุยเลย
ฮักไคฝากดูแลโฮเมด้วย โกโจ นายไปช่วยถ่วงเวลาไว้ก่อน
ได้เลย
แล้วข้า จะผนึกความเคลื่อนไหวของมันเอง
ทางนี้ไฟยายแมงมุม
อย่างที่เขาว่ากันว่ากินผู้หญิงได้แต่อย่าให้ผู้หญิงกิน
พวกคุณเป็นใคร กันแน่คะ
พูดไปเรื่องมันยาวครับ การอาละวาดของเหล่าภูตมีที่มานะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมซะละว่า จะไม่มีเส้นแบ่งแยกระหว่างเผ่าพันธุ์ด้วยกันครับ
ออนมันนี่ฮัสสึเมอุง ออนมันนี่ฮัสสึเมอุง ออนมันนี่ฮัสสึเมอุงออนมันนี่ฮัสสึเมอุงหันสวรรค์สยบมาร
จัดการให้มันจบๆไปซะโกคู
ได้เลยไปเลย ลองสารพัดนึก
จะไปแล้วสินะครับ
ครับ พวกเราจะอยู่ที่นี่นานๆไม่ได้นะครับ
โฮเมไม่มาส่งจริงๆด้วยสินะ
คงยังตกใจไม่หายกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
โกหกใช่ไหมโกหกฉันมาตลอดโกหกฉันมาตลอดโกหกฉันมาตลอด
เอาละไปกันได้แล้ว
โกหกฉันมาตลอดเดี๋ยวก่อนสิคะ
โฮเม
ฉันน่ะนะ ทำก็กล่องมาให้ค่ะ โปรดรับเอาไว้ด้วยนะคะ เออ ถ้าไม่รังเกียจ อยากให้ทุกคน
ได้เลย
เออ
Thank you
ทั้งทั้งที่หนูพูดจาไม่ดีกับเขา ทั้งทั้งที่หนูต้องพูดขอโทษพวกเขาแท้ๆ
โฮเม ของพวกนั้นอยู่ในข้าวกล่องแล้วละ ทั้งคำขอบคุณแล้วก็คำขอโทษนะ
จะเป็นมนุษย์หรือว่าพูดเรื่องจิ๊บจิ๊บพวกนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ ขอแค่ข้าวมันอร่อยก็เท่านั้นเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรหรอกจะต้องสื่อไปถึงพวกเขาแน่ๆ
พวกมือสังหารถูกส่งมาจัดการเราอย่างที่คิด
การคืนชีพของกิวมะโอกับผู้ที่ชื่อโคไกจิ
แย่งฉันอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ยังมีสิ่งที่เป็นปริศนาดูท่าเรื่องจะใหญ่กว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับ
ของฉันนะ
นั่นสินะ
อยากได้ก็มาเอาเอง
แต่ว่าตอนนี้ช่วยทำอะไรกับไอ้พวกบ้าข้างหลังนี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
คิดเหมือนกันเลยครับเนี่ย
เอามานี่ดิ
โอ้ไปแย่งฉันทำไมเจ้าลิงจิ๋วเอ้ย
ไอ้กับปลาลามก แกนั่นแหละโดนแน่เอามานี่เลยเอามานี่
เฮ้ยแกโดนแน่คราวนี้ มานี่มานี่เลยแกโดนแน่แน่
เดี๋ยวเหอะ ไม่กลัว
คิดว่ากลัวเหรอฮะ
มาดิ โอ้ย
เฮ้ยนี่นะนี่นะ
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とか夢にさ、きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself. There's sunset and the new day comes. You put against one chance about eyes from the influences. You know answer to the limit. Go forward now. 張り詰めたプレッシャー、隣り合わせで誰より大胆素敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
นี่โกโจทำไมแกถึงชอบแย่งฉันเนี่ยนั่นมันปลาของฉันนะ จำเอาไว้เลยนะแก เอ๊ะแล้วที่นี่มันวัดอะไรกันเนี่ย ทำไมมาอยู่แล้วต้องยุ่งยากแบบนี้ด้วยนะ น่าเบื่อเป็นบ้าทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ตอนหน้าของซายุกิพบกับ สถานที่แห่งพระเจ้า อย่าพลาดกันล่ะครับ